ナイスカット。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่กับผม Channel shocksuptar อยู่กันในเกม Destiny Child ฮะ วันนี้ก็เช่นเคยครับ กิจกรรมอัปเดตซึ่งวันนี้ไม่ได้ปิดเซิร์ฟเวอร์ด้วย สิ่งที่เข้ามาก็คือ Narrative นะคุณผู้ชม แล้วก็การกลับมาของ Endless Duel ให้เราได้ร่วม Enjoy จัดทีมแข่งขันกันอีกแล้ว <laughs> แล้วก็เพิ่มเติมคือมีตัวละคร สอง ตัวใหม่ซึ่งอัปเดตวันนี้เราสามารถจับต้องได้แล้วครับ <laughs> ไป เดี๋ยวขอเริ่มจากตัวละครใหม่ก่อนเลยแล้วกัน เริ่มที่ตัวแรกฮะ ตัวนี้เป็นธาตุมืดสายโจมตีนะ ชื่อว่าผู้ใช้ชีวิตตอนกลางคืนไดอานุส ดูหน้าน้องก่อน character น้องจะดูเหมือนเป็นเด็กแก่นซ่า เดี๋ยวไปดู skill กันครับ ผมขอเริ่มจาก skill ที่จุดไฟเต็มแล้วก็เลเวลเต็มก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าเวลามันการจะปั้นตัวละครอ่ะผมอยากจะ present ความสามารถสูงที่สุดของตัวละครมาเลย ฉะนั้น ดูกันตอนจุดไฟเต็มเลยแล้วกัน <laughs> มาเริ่มที่แท็บ skill ครับ บาซูก้าบ้าบิ่นฮะทำ damage สามพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วยแก่ศัตรูสองตัวครับ ที่เป็นสายโจมตีก่อนนะ แล้วก็มี debuff แผ่ความเสียหาย แผ่ความเสียหายคือ slash ของตัวนี้เนี่ยจะกระจายความเสียหายกับศัตรูที่ไม่ได้เป็นเป้าหมายจากการโจมตีของแท็บ skill นี้ จะแชร์ damage ไป สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ แผ่ไปอีกสองตัวด้วยนะ คือตัว skill มันเองเนี่ยโจมตีศัตรูแล้วสองตัว แล้วก็แผ่ความเสียหายเนี่ยแผ่ไปอีกสองตัว debuff นี้จะอยู่ สิบหก วินาทีครับ แล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมคือมีโอกาส เก้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในการบิดเบือนเวลาครับ ในที่นี้คือจะล้าง debuff ที่เกี่ยวกับเวลาทั้งหมดของเป้าหมายออกทั้งหมดครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจ skill แทน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับตัวเองนาน สิบหก วิใน พี วี พี คือถ้าโดน slow อะไรก็แล้วแต่ buff นี้จะเปลี่ยน debuff ให้กลายเป็นเพิ่มความเร็วแทน ซึ่งมันล็อกไว้แค่ใน พี วี พี เนาะ ต่อไปแท็บ skill ไม่ใช่สิ slide skill ขออภัยครับคุณผู้ชม ชื่อ skill ว่าประทัดครับ ทำ damage สี่พันแปดร้อยห้าสิบสาม หน่วย สาม ครั้งแก่ศัตรูสองตัว เท่ากับว่าการโจมตีของ slide skill จะเป็น หก ฮิตเนาะ ตัวที่โดนก่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่ได้รับ debuff แผ่ความเสียหายก่อนด้วย แต่ในที่นี้คือไม่ต้องซีเรียสมากครับ ต่อให้ฝั่งตรงข้ามจะไม่ติด debuff นี้อยู่ มันก็ยังจะโจมตี สาม ครั้งแก่ศัตรูสองตัวอยู่ดี แต่ว่าอาจจะเป็นแบบการสุ่มแทน เพิ่มเติมคือมีโบนัส damage หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก หน่วย แล้วก็มีความเสียหายเพิ่มเติมอีก อันนี้เป็น damage เวทมนต์นะ เพิ่มเติมอีก สองพันเก้าร้อยแปดสิบ หน่วย แก่ศัตรูอีก สอง ตัวด้วย ตัวที่โดนก่อนจะเป็นตัวที่ เอช พี ต่ำที่สุด อันนี้ก็เป็นใน พี วี พี อีกนั่นแหละ เรื่องพวกโบนัส damage เนาะ แต่ถ้าไม่ได้ไม่ได้เอาไปลง พี วี พี อย่างเช่นไปจะไป พี วี อี อะไรพวกเนี้ย ก็ยังจะเป็น หก ฮิตอยู่เหมือนเดิมครับ ส่วนได้ skill ครับ ถล่มคลั่งฮะ ทำ damage pure ๆเลย เก้าพันสองร้อยหกสิบสอง หน่วยแก่ศัตรูทุกตัว เมื่อตั้งเป็น lead ความเสียหายจาก slide skill จะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้เฉพาะพันธมิตรธาตุมืดเนาะ แล้วก็ cooldown จะลบ สอง วิด้วยให้กับตัวเองใน พี วี พี หลักๆแล้วไดอานุสตัวนี้เป็นตัวที่เอาไปลง พี วี พี โดยเฉพาะ พวก Devil Rumble Endless Duel คิดว่าก็น่าจะพอไปได้ เราจะเห็นว่าหลักๆของไดอานุสจะเน้นทำ damage แก่ศัตรูที่หลายตัวหลายฮิตด้วย แล้วก็มีแก้ทางในการที่โดน slow แต่ว่ามันมันแก้ได้แค่ตัวมันเองนะ ตัวอื่นอาจจะทำอะไรได้ไม่มากนัก ตั้งเป็น lead ก็ มันก้ำกึ่งระหว่างความแรงกับความเร็วเนาะ แต่ว่ามันไม่ได้ไปสุดสักทางเลย ฉะนั้น มันก็ไม่ได้ ไม่ได้น่าเล่นขนาดนั้น หาสักตัวหนึ่งก็ได้ มีติด ไอ ดี ไว้สักตัวถือว่าเป็นสะสมไปก็แล้วกัน แต่ความน่าปั้นนะผมคิดว่ายัง <laughs> ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบกับตัวที่ใกล้เคียงกับไดอานุสแล้วกันเนาะ เอ่อ เท่าที่นึกออกน่าจะเป็น ตัวนี้ผมลืมชื่อนะ
おしまいにしましょうか。
ลาซี่ โอเคสำหรับลาซี่ครับ ลาซี่เนี่ยก็เป็นโจมตีหกฮิตเหมือนกัน นี่ แต่มันจะสลับกัน จะกลายเป็นสองครั้งแก่ศัตรูสามตัว อันนี้จะโจมตีโดนศัตรูหลายจำนวนมากกว่า แต่ถ้าศัตรูมันเหลือแบบไม่ได้เยอะมากอ่ะ แต่ละฮิตมันก็จะไปใส่ตัวที่เหลืออยู่นั่นแหละ เออ แต่ของลาซี่ครับ มันจะเน้นโฟกัส เน้น cri ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้ว buff เนี้ยอยู่กับตัวเอง ยี่สิบ วิ เอาจริงๆเกมนี้ ถ้าในการปิดเกมแล้วผมมองว่าลาซี่ทำได้ดีกว่า ถ้าลองเปรียบเทียบกันครับไดอานุสมันจะเน้น slash เนาะกระจายความเสียหายไปได้หลายๆตัว แต่ว่าลาซี่เนี่ยมันจะเน้นโฟกัสแบบเร่งเน้นตีแบบตัวเดียวให้แบบให้ให้ตายไปเลยอ่ะเน้นไล่เก็บทีละตัวลาซี่จะทำได้ดีกว่า ซึ่งเราเน้นลดปริมาณศัตรูฝั่งตรงข้ามอ่ะน่าจะเป็นผลดีมากกว่าไปทยอยโจมตีฝั่งมันเพื่อหวังจะให้มันตายไปทีละเยอะๆ ซึ่งก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นความเร็วอะไรมาก ฉะนั้นผมมองว่าโฟกัสค่อนข้างดีกว่าแผ่แผ่ damage เลยมองว่าไดอานุสอาจจะยังไม่ตอบโจทย์สำหรับไม่รู้แรงไว้ว่านะสำหรับเกมนี้ณตอนนี้สักเท่าไหร่ <laughs> เออเพียงแต่ว่าถ้าอยากได้ก็สะสมได้ครับ แต่ความน่าใช้งานผมคิดว่ายัง ผมคิดว่ายังเลย และอ่ะลองดูถ้าไม่ได้จุดไฟจะเหลือแค่สี่ฮิตด้วย ฉะนั้นมันไม่ค่อยมีจุดเด่นอะไรมาก โบนัส damage จริงอยู่ที่ว่ามัน fix ครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะ ยังไม่ยังไม่โหดเท่าไหร่ครับสำหรับไดอานุส แต่ว่าสะสมก็อย่างที่ผมบอกเก็บไว้ได้สำหรับตัวต่อมาครับ ผู้แก้แค้นเกรนเดล ตัวนี้จะเป็นธาตุไม้สายสนับสนุน เดี๋ยวเราไปดู skill กัน แท็บ skill ครับ ชื่อ skill ว่าเดอริงเกอร์ที่บ้าคลั่งครับ อันนี้จะไปทำ damage สองพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หน่วย มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะล้าง cooldown ให้พันธมิตรธาตุไม้ สอง คนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดก่อนใน พี วี พี โอกาสในการล้าง cooldown จะเกิดขึ้นใน พี วี พี เท่านั้น ต่อไป slide skill ครับ ปืนพกรวดเร็วฮะ ทำ damage สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง หน่วยแก่ศัตรู สอง ตัวที่เป็นธาตุน้ำก่อนครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการชาร์จเกจ skill แปดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แก่พันธมิตรธาตุไม้ สาม คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดก่อน นาน สิบหก วิ buff นี้จะอยู่ สิบหก วินะ และเอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับ จะยกเลิก debuff แก่พันธมิตรธาตุไม้ สาม คนที่มี เอช พี ต่ำที่สุดก่อน หรือว่าจะยกเลิกหลังจาก ผ่านไป สิบหก วินั่นแหละ buff นี้นะ แต่ถ้าโดนโจมตีที่ติด debuff สองครั้ง อันนี้ก็จะกันไปเลย สอง ครั้งในระยะเวลา สิบหก วิ ไม่งงนะ ต่อไป dive skill ครับ ปืนว่องไว ทำ damage เจ็ดพันสองร้อยห้า หน่วยแก่ศัตรู สาม ตัว ที่เป็นธาตุน้ำก่อน แล้วก็ยกเลิก debuff อันนี้เช่น เช่นกันเหมือนกับ slide skill เงื่อนไขเดียวกัน แก่พันธมิตรธาตุไม้ ห้า คน เอฟเฟกต์เพิ่มเติมครับ มีโอกาส เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเลิก cooldown ให้เพื่อนธาตุไม้ ห้า คนที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดก่อน อันนี้จะไม่ได้ล็อกโหมดละ เมื่อตั้งเป็น lead ความเร็วการชาร์จเกจ skill บวก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แก่พันธมิตรธาตุไม้ แล้วก็เพิ่มเติมคือ cooldown ลบหนึ่งวิใน พี วี พี ด้วย skill เขาค่อนข้างดีในการตอบโต้พวกสาย debuff เนาะ แต่ว่าความสามารถอื่นๆเนี่ยมัน ค่อนข้างจะล็อกไปหน่อยครับ มันจะเน้นธาตุไม้เป็นหลัก ซึ่งทีมธาตุไม้ในตอนนี้เอาจริงๆมันจะเน้นไปทาง พี วี อี อ่ะ ตัวละคร พี วี อี อ่ะค่อนข้างเยอะ แต่สำหรับ พี วี พี แล้วอ่ะ มันยังไม่ได้มี squad ที่ครบ ห้า ตัวขนาดนั้น ดูแล้วการใช้งานสำหรับเกรนเดลตอนนี้อาจจะยังนะ อาจจะยัง แต่ว่าก็มีติด ไอ ดี ไว้ได้ครับ เกิดวันใดวันหนึ่งซึ่งธาตุไม้ fever ขึ้นมา แล้วทีม debuff เยอะเหลือเกิน เนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็น key man ในการเอาไว้เล่น แต่ว่า พี วี พี นะ โหมดอื่นดูแล้วอาจจะยังไม่ไม่ตอบโจทย์อะไรมากครับ ก็จะประมาณนี้ผมบอกบอกตามตรงว่า สอง ตัวใหม่ในรอบนี้ ไม่ได้ peak เท่าไหร่ มันเป็นตัวที่รอ รอการใช้งานในอนาคต ซึ่งไม่รู้จะมีวันนั้นจริงหรือเปล่า แต่สำสำหรับผมถ้าให้เทียบ สอง ตัวนี้นะ เกรนเดลดูน่าใช้งานกว่า เพราะว่า ผมเชื่อว่าเกมนี้มันจะทำให้ทุกทีมมี squad สำหรับลงไปได้ทุกโหมดอยู่แล้ว ซึ่งณปัจจุบันอาจจะยังแต่เชื่อว่าต่อไปมันจะมาแน่ แล้วถ้าเจอทีม debuff เกรนเดลนี่คือ key man เลยสำหรับการตอบโต้พวกทีม debuff แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันมีล้าง cooldown ล้างอะไรด้วยเนาะก็จะกัน debuff ได้แล้วก็เน้นความเร็วได้ แน่นอนว่าตัว damage ทีมธาตุไม้ตอนนี้มันยืนหนึ่งอยู่แล้วสำหรับเปปิต้าก็เอาไปลด cooldown เปปิต้านี่ spam damage ได้รัวๆเลย เออดูแล้วเข้าท่าเหมือนกันสำหรับเกรนเดลก็มีติด ไอ ดี ไว้ก็โอเคครับ ซึ่ง สอง ตัวนี้สำหรับอัปเดตครั้งนี้จะมีตู้ให้เปิด step up ทั้งคู่ แต่ส่วนไดอานุสจะสามารถรับได้ฟรีจาก Narrative หนึ่งตัว ฉะนั้นเราไปดูใน Narrative กันเลยคุณผู้ชม นี่สามารถเข้าได้จากไอคอนด้านหน้าเลยนะ เพลงของคนพาล เฮ้ย อันนี้ชื่อแปลไทยของ Narrative รอบนี้เนาะ Rogue March นี่ เท่ว่ะ ชื่อภาษาอังกฤษเท่ครับ Rogue March ก็นี่เลย อันนี้มี dungeon เนื้อเรื่องด้วยครับ ผมยังไม่ได้มาเล่นนะ boost ชายในรอบนี้ก็จะเป็นเกรนเดลกับไดอานุสนั่นแหละ สองตัวใหม่ ซึ่งมันบวก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งคู่เลย น่าจะปั่นแต้มได้ไม่ยาก ภารกิจอีเวนต์ก็เหมือนเดิมครับ ลงวันละแปดก็รับเศษชิ้นส่วนพวกนี้ เอาไว้หมุนคอลเลกชันเนื้อเรื่องได้ ใครมีเวลาก็จะสามารถฟาร์มได้มากกว่านั้น แต่ตอนนี้ดีหน่อย มันมีปุ่มกวาดล้างไง อาจจะไม่ต้องใช้เวลาแล้ว ใช้แค่ stamina อย่างเดียวเพียงแต่อย่ากด <laughs> จนมันหมดแล้วกัน พยายามเลี้ยงๆไว้เรื่อยๆครับ ภารกิจอีเวนต์เนาะ ต่อไปคอลเลกชันเนื้อเรื่อง ใน cycle ที่ เจ็ด คุณจะได้ไดอานุสด้วย หนึ่ง ตัว ถ้าย้อนกลับไปใน cycle ที่ สี่ ก็จะได้รับตัวละครการันตี ห้า ดาว ประมาณนี้ โอ้ Narrative เป็นอะไรที่ผมชอบมาก <laughs> เพียงแต่ของรางวัลมันไม่ได้ว้าวซ่าอะไรมากขนาดนั้นเนาะ แต่ว่ามันไม่เหนื่อยสำหรับผู้เล่น ประมาณนี้ครับ ส่วนอีเวนต์แจกของรางวัลช่วงนี้ก็จะเป็น Rumble Challenge อันนี้ยิ่งท่านเล่นนะ Devil Rumble ครบเท่าไหร่เอ่ย ร้อย ร้อยแมชก็จะได้ของรางวัลไป ส่วนอีกอีกสาม quest ก็ซื้อตั๋ว Devil Rumble เพิ่มอีก หนึ่งร้อย ไม่ใช่สิ สิบ ครั้ง สิบ ครั้ง ถ้าคำนวณแล้ว สิบ ครั้งมันจะได้ทั้งหมด หนึ่งพัน คริสตัล ส่วนของรางวัลสูงสุดมันเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็เท่ากับกำไรมา ห้าร้อย ประมาณนี้ครับ กิจกรรม Happy New Year ยังอยู่นะ สวัสดีปีใหม่ตอนนี้น่าจะหมดแล้ว เหลืออีกวันสองวันนี้แหละ ซึ่ง Happy New Year Rumble Challenge Duel Challenge พวกนี้จะเหลือระยะเวลาทั้งหมด สอง สัปดาห์ รวมวันนี้ด้วยนะ คือถ้าผ่านวันนี้ไปจะกลายเป็นเหลือแค่ สิบสาม วันแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งคือ Endless Duel เดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่มันแบนกันแล้วกัน รอบนี้ไม่รู้ว่าสายจี๊ดหรือเปล่า เอาเริ่มจาก basic ก่อน ตอนนี้มันแบนธาตุแสง <laughs> แบนธาตุแสงคุณผู้ชม บอกเลยว่าไอตัวที่ผมเอามารอคุณผู้ชมเนี่ย เรียบร้อยครับ <laughs> สำหรับนาตาลิสวันนี้ก็รอบนี้น่าจะออฟไลน์ไปได้เลย ต่อไปครับ buff เพิ่ม damage เพิ่มความเร็ว เพิ่มพลังโจมตี ทั้งฝั่งเราทั้งฝ่ายฝั่งตรงข้ามเนาะ แล้วก็ความเร็วชาร์จเกจ skill ด้วยเช่นกัน แต่ว่าเป็นสายโจมตีเท่านั้น ตัวละครที่แบนนี่เราจะเห็นว่าหกตัวนี้เป็นสายป้องกัน ซึ่งมันมีมันมีจุดที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งคือ ในหกตัวนี้มียั่วยุเหมือนกันหมดครับ แต่แต่ละ skill แต่ละตัวมันก็จะมีกิมมิคที่ต่างกันออกไปแล้วแหละ แต่นอกนั้นคือมียั่วยุเหมือนกันหมดเลย ก็ใส่สายโจมตีเอาไว้โจมตีแลกหมัดกันได้ครับ บอกเลยว่ามันแน่นอน <laughs> ก็จะประมาณนี้ในการจัดทีม Endless Duel มาถึงช่วงท้าย เดี๋ยวก่อนจะไปเปิดกาชาผมให้ดูก่อน ตั๋วพวกนี้เดี๋ยวผมจะเปิดช่วงท้ายคลิปนะ มีการันตีห้าดาวหกใบ การันตีห้าดาว support ห้าดาวไม้แสงสองใบแล้วก็มืด เดี๋ยวเจอกันช่วงท้าย ตอนนี้ขอเปิด Step Up สองตัวก่อนแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เปิดไปเลยสองตัว ไปครับ ตัวแรกไดอานุส จริงๆตัวนี้มันได้ฟรีแหละ มันมีได้ฟรีจาก Narrative แต่ก็อยากอยากวัดดวงอ่ะ ไม่มีอะไรมาก <laughs> โอ้โห ตัวแรก <laughs> แพ็คแรกตัวแรกครับสำหรับไดอานุส โอเค ผมกำลังจะบอกเลยว่า ถ้าใครที่เพชรไม่เยอะ หรือว่าไม่ได้ต้องการอะไรมันมากอ่ะไดอานุสไม่จำเป็นต้องเปิดเลย เพราะว่ามันได้ฟรีอยู่แล้ว ใครที่คิดว่าจะไม่ได้ใช้เนาะ แต่สายสะสมซึ่งมันมีให้เปิดไหนๆจะการันตีแล้วเพชรเยอะด้วยก็ซะหน่อย มา โอ้โห ต่อไปครับ เกรนเดล โอ้โห เกรนเดลก็แพ็คแรก <laughs> เช็ด คือ มีจริงว่ะ สองตัวมาแพ็คแรกหมดเลย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไหน ผมรู้แล้วคุณผู้ชมผมลืมอะไร ผมรู้แล้วผมลืมอะไร ผมลืมดู <laughs> ลืมดู ได skill ครับ แต่ไม่เป็นไรขอดูหน้าตาน้องหน่อยโอ้โห สุดจัด
とどめを刺してやろう。
เสียงดูแบบเด็กห้าวมากเลยครับ ไดอานุส เดี๋ยวไปดูเกนเดลบ้าง เกรนเดล เกรนเดลนี้น่าจะต้องเปลี่ยนพื้นหลังนะ น่าจะต้องเปลี่ยนพื้นหลังให้เกรนเดลหน่อย นี่ โอ้โห
もうバテてんの？
โอ้โห โอเค เดี๋ยวผมขอไถ่บาปณเวลานี้ก่อนเลยแล้วกันครับดูเอฟเฟกต์ได
とどめを刺してやろう。
skill ก่อนเลยครับสำหรับไดอานุสไป
とどめを刺してやろう。
ลำแสงทำลายล้าง ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูเกรนเดลกันบ้าง
もうバテてん、もうバテてんの？
ปืนว่องไวของน้อง เอ้ยโรลเลอร์เบดว่ะ โอเค ผมชอบของเกรนเดลมากกว่านะ <laughs> ไม่ใช่แค่ได้ skill นะ เอาไปถึงรวมทั้ง skill <laughs> ทุกอย่างความน่าใช้ผมชอบเกรนเดลมากกว่า มันพอมันมีเปรียบเทียบแล้วมันแบบค่อนข้างเห็นได้ชัดเนาะ มาเปิดกาชาเสร็จแล้วอะไรวะเนี่ย มา ของรางวัลในกระเป๋ากันบ้างครับ ผมขอเริ่มจากใบล็อกธาตุก่อนแล้วกันเนาะ เอาธาตุไม้ก่อนแล้วกันไปะ เกรนเดลมาอีกดิ เอโพนาครับ ไม่ได้ใช้เลยครับตัวนี้ มาธาตุแสงมั่ง ขอไปทีละใบแล้วกันนะคุณผู้ชม ช่วงท้ายละ ชิวๆครับ อาเรีย เฟลแสง ธาตุมืดฮะ มา พวกนี้นี่เป็นของรางวัลจากบทเรียนลิซ่าหมดเลยนะ ลิต้า ผมเลือกสายสนับสนุนมาครับ เพราะส่วนมากผมจะไม่ค่อยทุ่มเพชรกับสายนี้เท่าไหร่ ก็หวังเปิดจากแบบแจมแจมแพ็คอื่นนั่นแหละ วีนัสไม้ โอเค ต่อไป การันตีห้าดาว ไม่ล็อกอะไรเลย ดาน่า ตัวที่ยี่สิบเอ็ด อีฟ ตัวที่ยี่สิบแปด ไม่ถึงไม่ถึง <laughs> พูดเล่นพูดเล่นคุณผู้ชม แพน โอเค แต่น่าจะเต็มแล้วนะแพน ฮาเดสครับ นี่ก็ได้เยอะเหมือนกัน ฮาเดส โมนา เนปจูน โอเค โห คลิปนี้ประมาณนี้จริงๆ คุณผู้ชม เปิดกาชาวันนี้พูดตรงว่าไม่ค่อยได้ลุ้นอะไรมาก เพราะแม่งแพ็คแรกออกสองตัวเลย <laughs> โอเค คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกัน คุณผู้ชม ใครเหม็นหน้าก็ขออภัยด้วยแล้วกันครับ <laughs> ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไง ก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ ส่วน วันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดยังไงขออภัยด้วยนะ ก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันคุณผู้ชม เดี๋ยวไว้มาพูดคุยกัน วันนี้ shocksuptar ขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย